ตุลาคมปีที่แล้วที่เราได้พูดคุยกันจากเรื่องของสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะอาจารย์พอมันมาถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยจากที่เราคุยกันภาพมันดูพัวพันมันดูซับซ้อนกันไปหมดมันมีการขยายวงกว้างอย่างเห็นได้ชัดแล้วความรุนแรงก็ไม่ลดลงเลยมีแต่จะเพิ่มขึ้น หากเราพูดกันตรงๆล่ะคะอาจารย์ว่าถ้าเรามองภาพว่าโอกาสที่มันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยมันพอจะเป็นไปถึงขนาดนั้นเลยไหมคะ
ครับ คือผมก็คิดว่าตอนนี้มันมอง ได้สองแบบนะฮะ
ค่ะ
แบบที่หนึ่งก็คือ สงครามโลกที่เรากังวลเนี่ยนะครับ มันใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่คือการมองแบบ เดิมนะครับ แบบภาพจำเดิมของสงครามโลก ที่มีการ รบกันนะครับ โจมตีกันนะ แบ่งฝ่ายกันชัดเจน แล้วก็ ขยายนะวงไปทั่วโลกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันเนี้ยมันก็อาจจะใกล้เข้ามาแล้ว เพราะเราเห็นความขัดแย้งนะฮะในหลายจุดเพิ่มมากขึ้นในยูเครน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในตะวันออกกลาง นะฮะ แล้วก็ ในคาบสมุทรเกาหลี นะฮะ หรือแม้แต่ กรณีของไต้หวันเนี่ยก็ตึงเครียด ใช่ไหมครับ นี่ยังไม่นับรวม ใกล้บ้านเราในพม่าใน ทะเลจีนใต้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราดูจากฮอตสปอตเหล่านี้เนี่ย นะฮะ มันพร้อมที่จะปะทุขึ้นมานะฮะ ได้ในอนาคต นะครับ แต่ว่า ผมคิดว่า เหตุปัจจัยที่มันยังไม่ทำให้เกิดการเผชิญหน้ากัน หนักหนาสาหัสนะครับ ระหว่างมหาอำนาจ ก็อันเนื่องมาจากความกังวลว่า ถ้าเผชิญหน้าเปิดหน้ากันโดยตรงเนี่ย นะครับ มันจะเป็นสงครามที่สร้างความสูญเสีย อย่างมากนะครับ โดยเฉพาะต่อตัวของมหาอำนาจเอง นะ แล้วทุกฝ่ายวันนี้เนี่ย ก็มี อาวุธที่ร้ายแรงนะครับ มีทั้งขีปนาวุธพิสัยกลางพิสัยไกลนะครับ เทคโนโลยีนะฮะทางด้านการสู้รบรวมไปถึงนิวเคลียร์กัน จำนวนมาก
ค่ะ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ฮอตสปอตที่มันเพิ่มมากขึ้น ความ ขัดแย้งตึงเครียดที่มันพัวพัน กันหลายเรื่องนะฮะ แล้วก็เชื่อมโยงกับมหาอำนาจเนี่ย ถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยนะฮะสงครามโลกก็ใกล้เข้ามาเป็นไปได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะ หรือถ้ามองอีกแบบหนึ่ง สงครามโลกมันเกิดขึ้นแล้ว นะ แต่มันเกิดขึ้นในลักษณะที่ ไม่ได้เหมือนกับในอดีต
ค่ะ
นะครับ แต่มันกำลัง เพิ่ม ระดับของความ รุนแรงการใช้กำลัง นะฮะกันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วทำให้ คนเนี่ยนะฮะถูก สังหารเสียชีวิต ลี้ภัยนะครับ มีการใช้อาวุธ ใหม่ๆอาวุธหนักๆอาวุธแรงๆนะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับแล้วเป็น สงครามที่มัน พัวพันกันทั้ง ตัวแสดงที่เป็นรัฐทั้งที่ไม่ใช่รัฐอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเนี่ย นะครับถ้าเรามอง ในแง่ที่ว่า สงครามโลกครั้งที่3อาจจะไม่ได้มีลักษณะเหมือนกับ2ครั้งที่ผ่านมานะแต่เป็นลักษณะที่ มันซับซ้อนนะฮะ แล้วก็มันสร้างความสูญเสีย นะครับไม่ต่างจาก ครั้งก่อนๆนะครับแล้วก็เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่าวันนี้เรา อยู่ในสงครามโลกครั้งที่3แล้วแบบไม่รู้ตัว นะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
คนเสียชีวิตจำนวนมาก นะถ้าเรา มีการเสียชีวิตสูญเสียกันขนาดนี้เนี่ยแล้วเราไม่เรียกมันว่า สงครามใหญ่สงครามโลกเนี่ยนะฮะเราก็ไม่รู้จะเรียกมันว่า สงคราม อะไรแล้วนะฮะ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะมันเกิดขึ้นทั้งในยูเครนทั้งในฉนวนกาซาแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นในอีกหลายๆที่ นะครับ
ถ้าสงครามนี้เนี่ยค่ะมันจะสงบหรือว่ายุติลงลดความรุนแรงกันได้จริงๆเนี่ย อะไรคือเป็นจะต้องเป็นปัจจัยนำสำคัญกับเรื่องนี้ที่มันจะทำให้เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ
อือฮึครับคือผมคิดว่า มันตอนนี้มันพันกับหลายเรื่อง นะฮะอันที่หนึ่งเลยเนี่ยที่มันจะทำให้สถานการณ์คลี่คลายนะก็คือ บทบาทของสหรัฐอเมริกา นะครับวันนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่สามารถควบคุมอิสราเอลได้ นะครับ ถ้าสหรัฐอเมริกา สามารถที่จะมีมาตรการออกมาอย่างเป็นรูปธรรมในการ ยุติการสนับสนุนอิสราเอลนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องอาวุธ นะครับหรือลดบทบาทของตัวเองลงเนี่ย อันเนี้ย มันก็จะนำไปสู่การ ยุติสงครามในตะวันออกกลางได้แต่คิดว่า สหรัฐอเมริกาคงไม่ทำแบบนั้น นะครับ
ค่ะ
อันที่สองนะประการที่สองก็คือ วันนี้เนี่ยนะมันเริ่มมีการ รวมตัวรวมกลุ่มกันมากขึ้นของกลุ่มประเทศ มุสลิมและไม่ใช่มุสลิม นะฮะในการสร้างเป็น กลุ่มพันธมิตรเพื่อ ขับเคลื่อนการตั้งรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมานะฮะอย่างจริงจังนะผมเข้าใจว่ามีประมาณ 80-90 ประเทศแล้ว นะฮะซึ่งถ้ากลุ่มพวกนี้เนี่ย นะฮะสร้างอำนาจต่อรองนะครับแล้วก็สร้างมาตรการที่เป็นรูปธรรม นะฮะในการกดดัน สหรัฐอเมริกากดดันอิสราเอลให้ ยุติสงครามเนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่การ สิ้นสุดนะฮะของ การต่อสู้กันในระลอกนี้ได้
ค่ะ
นะเพราะว่าอย่าลืมนะครับถ้าสมมุติว่ารวมกันหลายๆประเทศแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะมีอำนาจต่อรองมากขึ้น นะเช่นถ้าสหรัฐอเมริกาไม่ดำเนินการอย่างนี้อย่างนั้น นะครับก็อาจจะทำให้กลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะครับมีมาตรการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นหรือ หันไปพึ่งหันไปให้บทบาทกับจีนและรัสเซียมากขึ้น นะครับอย่างนี้ก็ มีความเป็นไปได้ซึ่งถ้าสหรัฐอเมริกาคำนวณถึง ผลได้ผลเสียแล้วเนี่ย นะก็ต้องชั่งใจว่าจะสนับสนุนอิสราเอลต่อไปนะครับหรือว่า ยุติการสนับสนุนอิสราเอล อันนี้มันจะเป็นการสร้างอำนาจต่อรอง
ค่ะ
นะครับในระดับ ระหว่างประเทศ นะซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ กับ การ หาทางออกนะด้วยการ แสวงหาข้อตกลง หยุดยิง
ค่ะ
นะครับในขณะนี้โดยเฉพาะในกาซาเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าถ้ากาซาเนี่ย ยุติเนี่ยมันจะทำให้ สถานการณ์นะครับในจุดอื่นๆเนี่ยคลายตัวลงไปด้วย นะแต่ถ้าตราบใดที่กาซายังไม่หยุดยิงเนี่ย นะครับ ความขัดแย้งการต่อสู้กันระหว่างอิสราเอลกับฮิสบุลลอฮ์ นะครับ กลุ่มฮูซี่กลุ่มติดอาวุธในอิรักนะครับหรือแม้กระทั่งกับอิหร่านเนี่ยก็ยังไม่จบ เพราะว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ทุกฝ่ายยังคงยืนยันว่า ยังไงยังไงต้องหยุดยิงในกาซาและอิสราเอลต้องถอนกำลังออกไปจากฉนวนกาซา นะฮะ
ค่ะ
นี่คือสถานการณ์ที่มันพันกัน มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ